มาครับผมขามาครับวันนี้นะฮะเรามาอยู่กับเจ้าตัว ซี พี ซี ดี สามสิบ คิว สองสอง เค ทู M สามร้อย อีกแล้วนะครับผมตัวนี้ขยับไปเลยครับขยับหมุนโชว์ลูกค้าเลย อ่าตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวดีเซลนะครับผมเป็นตัวตัวดีเซลเครื่องหัวฉีดธรรมดานะครับผม ไปหมุนเลยหัวฉีดธรรมดานะผมดีเซลหัวฉีดธรรมดาไม่ใช่ Bosch common rail นะครับ ใช้เครื่องรหัส C สี่เก้าศูนย์ สามสิบเก้า กิโลวัตต์นะครับผมตัวนี้ ราคาลูกค้าราคา สามแสน ต้นๆเท่านั้นนะครับผมไม่ได้แพงเลยแถมสามารถเลือกได้ว่าจะติด Side Shift ไหมติด Hing Fork ไหมหรือจะติด belt clamp อะไรไหมนะครับผมอ่าตัวนี้ก็ยกงาได้สูงถึงสามเมตรเลยของรุ่นนี้สามเมตรจะเป็นสองเสานะครับผมจะไม่ได้เป็นสามเสาถ้าสามเสาเนี่ยมันจะติดมากับเจ้าตัว Full Free กระบอกข้างล่างนะฮะก็จะเป็น สี่จุดห้า เมตรอะไรนะครับผมลองยกขึ้นได้ไหมเอายกขึ้นสักนิดนึงอ่ะไม่ต้องเยอะก็ได้ เสียวเหมือนกันนะ เครื่องเครื่องที่ได้ยินเสียงก็คือ ได้ยินจากเสียงเครื่องเลยเนาะอ่าก็จะเป็นเสียงอย่างนี้เลยนะครับผมเห็นไหม โอ้โห พาขึ้นเหนือลงดีกว่า เออไม่ใช่สินค้า ขึ้นมากก็ไม่ไหว อ่า การขับก็ smooth อย่างนี้เลยนะครับผมผมอ่ะ อะไรฮะข้างหน้ามีอะไรฮะ อ๋อเขาให้ดูกล่องอุปกรณ์เอากล่องอุปกรณ์ลงมาดับเครื่องก่อนเปลืองน้ำมันรักโลกหน่อยใช่ไหม
อ๋อ
เออลืมไปนะครับผมลูกค้าถ้าเครื่องดีเซลนะผมจะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้กับโกดังปิด เพราะอะไร เหม็นนะครับผมอ่ากล่องอุปกรณ์นะผมทุกอย่างนะผมนี่กล่องอุปกรณ์เรานะผมเราจะแถมแว่นนะครับผมไม่ใช่
ไม่ใช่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 
ขอโทษขอโทษไม่ใช่ไม่ใช่โทษที อ่านะครับผมเราจะแถมคนนี้อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับแถมที่ประจงประแจนะครับผมใบเซอร์ ค่าคุมรถนะครับผมโหทุกยงทุกอย่างอ่ะหงายเขาดูหน่อยได้ไหม ไม่ใช่เราอะหงายใช่ไหม <laughs> อ่านะครับผมก็จะแถมอย่างนี้ไปแล้วมีคู่มืออะไหล่ part ให้ด้วยนะผมไม่มีกั๊กนะไม่ได้ยักไว้ให้ลูกค้านะลูกค้าไปแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าเอาไปก็ไม่ดูอยู่ดีเอออ่ะเก็บ ตรงนี้ทั้งหมดทั้งมวลมีมีอะไรที่แนะนำลูกค้าไหมครับเวลาเจอลูกค้าประจำครับลูกค้าชอบถามอะไรบ้าง
ลูกค้าชอบถามเหรอครับ ก็ที่เจอบ่อยๆก็น้ำมัน
อ่า
ได้กี่ลิตร
น้ำมันอ๋อได้กี่ลิตร
ใช่ครับเหมือนกับว่าเติมน้ำมันได้กี่ลิตร
ตัวนี้เท่าไหร่นะ นิวมันกี่ลิตรนะห้าสิบหกสิบนะ
ใช่ประมาณนั้นครับ
เออ ก็ไม่ชัวร์แล้วต้องไปดูในแคตตาล็อกอีกทีลืมเหมือนกันอย่าอย่าอย่าหาว่าผมเป็นเจ้าของแล้วจะจำได้ทุกอย่างเลย
ครับ <laughs>
ร้อยอย่างพันแปดมากร้อยแปดพันอย่าง นะครับอ๋อน้ำมันกี่ลิตร
ใช่ครับ
แล้วอะไรอีกไหม
อืม
คิดนานไปบอก เอช อาร์ ไป เนี่ยถ้าใบเตือนสักใบนี่น่าน่าจะดีนะครับอะไรนะ
อะไรนะ อ๋อเปลี่ยนงาได้ไหมเปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้ครับ
เปลี่ยนงาเปลี่ยนงาได้ไหม เปลี่ยนยังไงฮะ ไปบอก เอช อาร์ ไปบอก เอช อาร์ โอเคงาเปลี่ยนได้ถอดออกอะไรเปลี่ยนได้ครับจะเอาสั้นยาวได้หมดนะครับผมโอเคยังไงก็จบรุ่นนี้นะฮะประมาณนี้
ครับผม
มีกี่สาขาครับ Multi-X เรา
สองครับ
สาขาที่หนึ่ง
สมาคมปากใต้ครับพุทธมณฑลสายสองครับ
อ่าสาขาที่สอง
บางนาตลาดกมสิบแปดครับ
ติด
ติดถนนครับ
ถนนถนนเล็กถนนใหญ่
ถนนใหญ่ครับ
ถนนใหญ่กลางใหญ่กว้าง
ใหญ่ครับใหญ่ประมาณสองเลนครับ
สองเลนสองเลน สองเลน
ใช่ใช่ครับ
มีทั้งสี่เลนสองเลนนะ
อ๋อใช่ใช่ข้างในด้วยนับอีกสองเลน
มีข้างบนอีก
อ๋อด้วยครับได้ได้ครับ
<laughs> อ่านะครับผมประมาณนี้นะ ลูกค้าจะมาทางไหนทักบอกเรานิดนึงเพื่อจะได้รู้ว่ารถอยู่ตรงไหนนะครับโอเคจบครับ
ครับ ครับ